Zoe Specter รับสายจ้า เอ๊ะเอ๊ะ วันนี้เราต้องไปทะเลกันเหรอจ้าโทษทีนะกำลังไปเดี๋ยวนี้แหละ เอ้อเอ้อเอ้อรอนานหรือเปล่าเนี่ย ขอโทษนะ วันนี้ฉันดูดีหรือเปล่าจ้า <laughs> ใช่นี่เอ้ยเอ้ยใส่เสื้อนอกดีกว่าเอ้ยเอ๊ะที่ใส่เนี่ย เพื่อที่จะปิดบังความ so hot ของฉันไงจ๊ะ <laughs> อันนี้ฉันเอาของติดมือมาด้วยนะ รับไว้สิ เธอจะได้คิดถึงฉันตลอดเวลาไงจ๊ะ ถามจริงคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย คิดถึงให้กระพริบตานะ นั่นไง คิดถึงกันจริงด้วย น่ารักจังเลยนะ <laughs> วันนี้ขอขอบคุณ VMeet by VFesta ทู ห้า จี Pro Hub ด้วยนะคะ สามารถติดตามฉันได้ที่ช่องทาง YouTube และ Twitter โดย search คำว่า Zoe Specter Channel นะคะ หรือค้นหาด้วยชื่อ Room Number วี ที เอส ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้อง เอ่อ เอ๊ะ รอยอะไรเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะค่อยเจอจลัดขึ้นมาหน่อย <laughs> ไว้เจอกันใหม่นะทุกคน <laughs>